สวัสดีค่ะพบกับดิฉันมาดามมดและภาษา Plaza และรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย เฮ้ย ไม่ได้อะไรนะ วันนี้นี่ดิมาดามมดเขามีเรื่องการออกเสียงรอเรือแบบผิดวิธีมาฝากนะ เฮ้ย อย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่า ออกเสียงรอเรือไม่กระดกลิ้นเลยเคยได้ยินปะฮะ ฟังแล้วแยกแทบไม่ออกเลยรอเรือหรือรอลิงก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าอยากรู้แล้วก็เราไปชมจากสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ โห ฉันรักเมืองไทยจังเลย นี่เป็นฝรั่งนะ พูดไทยไม่ได้เลยสักคำหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าที่พูดในภาษาอะไรแต่แต่คือไม่รู้ภาษาไทยเลยอะ ไม่รู้เลยวันนี้ต้องเรียนภาษาไทยให้ได้หาคนไทยก่อนอ่ะเฮ้ย เป็นคนไม่สังคม กินอยู่ก็ง่ายง่าย ยิ่งเธอยังไงก็ยังไง โอ้ยใครเห็นใครก็รู้เราเป็นผู้หญิงไทย สวยด้วยประเด็น ดูจากสภาพแล้ว คนไทยชัดๆเลยวะฮะขอเข้าไปหาหน่อยดิคุณคุณช่วยสอนภาษาไทยฉันหน่อยได้ไหมฉันพูดภาษาไทยไม่ได้เลยสักคำ ได้ดิ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะภาษาไทยนี่ยากนะรู้จักเปล่า ยังรอเรือรอลิงนี่ไม่เหมือนกันนะรอเรือต้องกระดกลิ้นนะ ต้องออกให้ชัดเจนนะอันไหนรอเรือรอลิงอ่ะรู้จักเปล่า ไหนลองพูดดิยังรักกับลักก็ไม่เหมือนกันนะ ลักนี่คือ love นะส่วนลักคือขโมยนะ พูดดิรักกับลักไม่เหมือนกันนะรอเรือรอลิงอ่ะอ๋อ รักคือ love แต่ว่าลักอ่ะคือขโมยใช่ไหม เฮ้ย ก็บอกแล้วไงว่ารักกับลักไม่เหมือนกันอ่ะรอเรือรอลิงไม่เหมือนกันเข้าใจป่ะเลิกเรียนเลิกเรียน มีอยู่สองคำถามนะ คำถามแรกคือว่าออกเสียงรอเรือแบบเนี้ยเป็นคนไทยหรือเปล่า อีกคำถามนึงคือว่า หน้าตาอย่างนี้เป็นคนหรือเปล่า โอ้ยโมโหอะไรก็ไม่รู้ เอ้ยแล้วนี่ ไอเราก็สงสัยมานานแล้วนะ ว่าเรานั้นเป็นคนหรือเปล่าเฮ้ย ก็คนชอบบอกว่าเป็นนางฟ้าไงเออ เอายังไม่หมด <laughs> ยังมีอย่างที่สองอีกนะคะนั่นก็คือการออกเสียงรอเรือแบบกระดกลิ้นมากเกินไป และยังไปออกไอ้ตรงที่ไม่ควรจะออกด้วยเฮ้ยยังไงนะ งั้นเราไปชมจากสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ ท่านผู้มีอุปการะคุณ เฮ้ย เด็กที่ไหนนะ ฮือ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  ผมพลัดหลงกับแม่ฮะ แต่ว่าผมเป็นเด็กฉลาดแม่เคยสอนว่าถ้าหลงกับแม่ให้เดินมาหาประชาสัมพันธ์เนี่ยผมเดินมาแล้วฮะผมหลงกับแม่พี่ช่วยประกาศหาแม่ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ได้จ้า ท่านผู้มีอุปการ คุณ ไม่อยาก ก็ต้อง เป็นผู้ปก ของเด็กชายใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นติดขนตามีอาการ แปลกๆชอบดูละคร ชอบขอพร <laughs> แม่ชื่อเกศร พ่อเป็นตำรวจจะ จะ ลักษณะคล้ายวานร หนูเชื่อพี่เถอะ เดี๋ยวแม่หนูก็มาหาพี่อะ กาดชัดสักขนาดนี้พี่เอาจริงนะพี่น่ากลัวมากเลยพี่เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องเลย แล้วเมื่อไรแม่ผมจะมาหาเนี่ย แล้วหนูพลัด จากมา โดน ตรง ไหนละจ๊ะ ผมพลัดหลงกับแม่ที่ห้างข้างๆเนี่ยครับแล้วพี่ กาดไปเนี่ย จะหามาร โดน ของหนูเจอไหมล่ะ พี่เอาจริงนะ พี่น่ากลัวมากเลย แล้วจริงๆพี่พูดไม่รู้เรื่องเลยอะฮะคือพูดจริงนะ ไอ้คนที่ออกเสียงรอเรือมากเกินไป กระดกลิ้นสักขนาดนั้นนะมีอยู่คนเดียวอะ มาดามมดจะรู้จักไหม โอ้ย ก็อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมนะคะว่าให้ออกเสียงรอเรือกันให้ถูกต้องนะคะกระดกลิ้นแต่พองามอย่ามากไปนะเออและสำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดและภาษา Plaza แล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทาง PlayChannel สวัสดีค่ะ